วิบากกรรมมีอยู่จริง แค่ยังตามท่านไม่ทันเท่านั้นเอง สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เชียงแสนนะครับ ที่มองเห็นไกลๆอยู่ด้านหลังก็จะคือ ก็คือพระธาตุจอม กิตินะฮะที่มองเห็นเป็นศาลาอยู่ไกลๆอยู่บนเขานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบึง บึงบัวนะฮะ บึงหนองบัวนะฮะ ก็ จะมาพูดธรรมะกันสักเล็กน้อยนะฮะก่อนที่จะไปทำภารกิจนะครับ ภารกิจทางโลกแล้วก็ว่ากันไปนะฮะทางธรรมก็ ไปคู่ขนานกันไปนะฮะจริงๆธรรมะไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรมมันก็เป็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละฮะ จริงๆอ่ะคำว่าธรรมะมันก็เป็นแค่ภาษาเนี่ย จริงๆมันไม่ได้มี ธรรมะอะไรหรอกนะแต่ต้องพูดธรรมะขึ้นมาก็เพราะว่า เราจะได้เข้าใจนะว่า พูดแบบเนี้ยคือธรรมะ อีกแบบหนึ่งก็คือ ทางโลกนะฮะจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งเดียวกันนะฮะ ธรรมะมันไม่มีหนึ่งไม่มีสองนะฮะเป็นสิ่งเดียวกันหมดนะครับ ถ้าเราเข้าใจมันง่ายนะแต่ที่เรา ไม่ค่อยเข้าใจกันมันก็ติดกันที่สัญญา สัญญาความจำจำได้หมายรู้ก็ซ้ำพูด ย้ำกันอยู่แค่นี้แหละฮะนะฮะ ต่อจะพูด ธรรมะให้วิจิตรพิสดารขนาดไหนก็แล้วแต่นะก็ยังเป็น เรื่องของการปรุงแต่งเรื่องก็สมมุติขึ้นมาเท่านั้นเองนะฮะ ตัวสัจจะความจริงเนี่ยมันไม่ มันไม่ได้มี ภาษาอะไรที่จะ มาให้เราพูด ได้เลยแต่จำเป็นจะต้อง ใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารกันให้เข้าใจนะฮะ ยกตัวอย่าง ยาดมเนี่ย เราก็สมมุติขึ้นมาว่ายาดม มาใช้เพื่ออะไร ใช่ไหม สูดเข้าไปก็มีอาการใช่ไหมมันก็จะมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นอาการอย่างเงี้ยนะฮะอาการอย่างเงี้ยคือ มันเป็นภาษา สภาวะที่มันไม่ต้องใช้ภาษาแต่มันรู้อยู่ รู้ถึงรู้รู้ถึง สภาวะนะฮะ ยกตัวอย่างอ่า เนี่ยที่ผมกำลัง อาจจะมีอาการ อ่า ภูมิแพ้เนี่ยมันก็เป็นอาการเป็นแค่สภาวะ อะไรอย่างหนึ่งให้เราเห็นว่าเออมันเป็น อาการไอ้ส่วนคำว่า ภูมิแพ้ มันก็เป็น ภาษาสมมุติ หรืออย่างยาดมก็สมมุติมาว่ามันต้องชื่อมันชื่อเนี้ยเนี่ย จะไปบอกว่าดอกไม้เราก็จะไม่เข้าใจก็สื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะฮะ นี่แหละภาษามันก็เป็น อะไรที่ ใช้แค่สื่อสารเนี่ยแต่ส่วนใหญ่แล้ว ภาษามันจะกลายเป็นการบดบังปัญญาไปซะ เราก็เลยไม่เข้าใจ นะฮะเราก็เลยไปยึดภาษา เนี่ยทั้งๆที่ภาษาเนี่ย สมมุติขึ้นพามาเพื่อใช้อย่างอยู่ ประเทศจีนก็สมมุติ เขาก็สื่อสารกันเป็นภาษา จีนนะฮะ จีนมาคุยกับไทยก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่า ต่างคนต่างภาษานี่ไปอยู่อเมริกา ก็พูดอีกภาษาหนึ่ง นะฮะจะมาคุยกับคนไทยก็ต้อง อมาแปลกัน ถึงจะเข้าใจ นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันจะง่ายนะจะง่าย ถ้าเราเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติแล้วก็ไม่ไปยึดติดกับภาษาสมมุติแค่รู้ว่า มันใช้อะไรใช้เพื่ออะไรนะฮะ วันนี้ก็จะมี ธรรมะ แนวนี้แหละฮะ ที่เรา จะต้องเข้าใจเนี่ยเข้าใจ นะครับ จริงๆมันง่ายที่มันยากเพราะเรา ไปคิดแล้วก็วิเคราะห์นะธรรมะมันคิดแล้วก็วิเคราะห์ไม่เห็นแล้วครับ เพราะฉะนั้น ในสายที่ผมปฏิบัติเนี่ยก็คือการ สติปัฏฐานสี่หรือยืนเดินนั่งนอนนี่แหละรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับ อิริยาบถ ทั้งสี่นี่แหละนะฮะ จริงๆไม่ต้องไปนั่งคอยจ้องคอยรู้ว่ามันจะ เป็นอะไรหรอกนะฮะ เขาเป็นของเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ แต่เราไม่เข้าใจเราก็ไป พยายามที่จะไป แทรกแซงกระบวนการทำงานของ ร่างกายนะฮะ ถ้าเราเข้าใจธรรมะจริงๆมันจะไม่ใช่เป็นการแทรกแซง มันจะเป็นการรู้แบบ รู้แบบ ธรรมชาติเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปเนี่ยสมมุติว่าเรายาดมเนี่ยเรายกขึ้นมาดมเนี่ย ดมแค่นี้จบแล้วใช่ไหมฮะ แต่ที่มันผิดธรรมชาติเพราะแล้ว นักปฏิบัติ ดม ต้องรู้อาการนะว่ามันจะต้องมีกลิ่นอย่างนี้ มันไหลไปตรงนี้ เนี่ย มันเป็นการไปแทรกแซงนะฮะจริงๆถ้าเรารู้เราใช้ ใช้แล้วรู้ แค่รู้ จบเลย นะฮะ จบแค่นั้นเลย เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราใช้แล้วหยิบขึ้นมาดมปั๊บ เฝ้ารู้อาการ นั่นน่ะหลงไปแล้วนะฮะ เนี่ยธรรมะเป็นเรื่องแบบนี้นะครับ มันจะแค่รู้เกินรู้ก็หลงเลยนะฮะ เนี่ยแหละฮะ วันนี้บรรยากาศดีนะครับด้านหลังเป็น ภูเขาแล้วก็มีหมอกนะเหมือนอากาศฝนฝนกำลังจะตกนะฮะ ก็ ผมน่าจะอยู่อ่าเชียงรายอีกน่าจะหลายวันนะก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปกับ แม่ชีนะก็ ดูคลิปแม่ชีแล้วก็ โทรไปสนทนาธรรมกับ แม่ก่อนก็ได้นะครับโทรไปสนทนาธรรมกับแม่ชีนะฮะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้านะเบอร์โทรของแม่ชีสมพิษนะครับ สามารถที่จะ โทรไปคุยกับแม่ได้นะฮะเพราะว่า ผมน่าจะไม่ได้ไปทำคลิปกับแม่หลายวันเพราะว่า ติดภารกิจนะครับกำลังจะ แฟนเขากำลังจะ สร้างบ้านนะแล้วก็ไม่มีคนดูก็เลยต้องมามาช่วยเขาดูนะฮะ นะฮะธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละอย่าไป อย่าไปคิดให้มันยากนะฮะ เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ ยาดมหยิบมา แค่ดม จบแค่นั้นครับแต่ถ้าเราบอกว่า อืม กิน กิน โอ้ หลงไปตามนั่นนั่นคือหลงไปแล้วนะฮะแค่รู้พอ รู้ใช้แค่นี้จบแล้วนะฮะจบแล้ว นะฮะ ไม่ต้องไปตามดูนะไม่ต้องไปตามดูอาการนะ นี่แหละฮะ นั่นแหละฮะการที่จะ เข้าถึง มรรคถึงผลจริงๆฮะ อันดับแรกเลยการอยู่กับ การรู้ตัวทั่วพร้อมก่อนเพื่ออะไรฮะ เวลาที่มันมีอะไรมากระทบเนี่ย เราจะได้รู้เท่าทันนะฮะ ถึงต่อให้เรา บอกว่าเรารู้เท่าทันบางทีสิ่งมาที่มาเรามากระทบมันมากระทบเราเนี่ย บางทีมันก็ยังมีอาการอยู่นะฮะยกตัวอย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยผม ก็จะมีมีอาจจะมีเป็น เรื่องเศร้านิดนึงฮะลูกชาย โทรมาบอกว่า หมาไปกัดไก่เขานะฮะแล้วเขาก็ตามตามมายิงถึงในบ้านเลยนะฮะ หมาเล็กๆนะฮะ แค่สามเดือนเขาบอกว่าหมาไปกัดไก่เขา จริงๆมันอาจจะมีหมาตัวอื่นไปกัดตายแล้วมันก็คาบมานะฮะ แต่เจ้าของไก่ก็ เกิดบันดาลโทสะนะบันดาลโทสะก็ ตามมายิงหมาถึงในบ้านผมเลยนะฮะก็ หมาก็ ตายคาบ้านนะลูกชายนี่ กำลังทำกับข้าวอยู่สั่นเลยโทรมาหาพ่อบอกว่า เขาเข้ามายิงหมาในบ้านนะฮะ พูดไปก็สั่นไปนะฮะ นั่นก็คือ เขาไม่เคยเจอสภาวะที่มัน แบบ เจอคนเอาปืนมายิงในบ้านยิงหมาในบ้านก็ เกิดความหวาดกลัวแล้วก็สั่นแล้วก็โทรมาบอกพ่อว่า เขามายิงหมาตายนะฮะ ก็ค่อยๆ ปลุกสติเขาก็ดีขึ้นนะฮะ นี่แหละฮะบางที ไม่อยู่ไม่อยู่บ้านเพียงวันสองวันเนี่ยมัน อะไรมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะฮะเปลี่ยนแปลงเยอะมาก นะฮะ ก็เป็นอะไรที่อยากเล่าให้ฟังว่า ลูกชายเขา ไม่เคยรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้นะฮะไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อก็ เกิดอาการหวาดกลัวสั่นนะแล้วก็โทรมาบอกพ่อแต่ก็ยังดีที่เขา มีสตินะฮะ แล้วก็โทรมาบอกพ่อนะบอกผมนะฮะ ผมก็อยู่ไกลก็ ด้วยความที่เราเป็น คนที่รักหมานะฮะแล้วก็ มีคนเข้ามายิงหมาตายถึงในบ้านเนี่ยมันก็ทำให้เรา รู้สึกว่า มีความโกรธนะนะนะฮะแต่ว่าเราก็เห็นอาการมันแล้วก็รู้ทันนะฮะแล้วก็ เตือนสติเจ้าของหมาไปด้วยการโพสต์เพราะว่า ไอ้คนที่เข้ามายิงหมาก็รู้จักกันนะฮะก็ ก็โพสต์ไปนะฮะ ให้สติเขาว่าการที่เขาทำอย่างนี้ โดยที่เขาขาดการ สติระลึกรู้เกิดบันดาลโทสะเข้ามายิงหมาในบ้านเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นก็อาจจะ มีเรื่องถึงขนาดแจ้งคงแจ้งความกันนะฮะเพราะว่า ใช้ปืนมายิงในหมาในบ้านเลยนะฮะแล้วปืนก็เป็น อาวุธปืนเถื่อนนะฮะแต่ว่าเราก็ มีคน อยากให้เรา แจ้งความแต่ผมก็บอกว่าเออ เขาอาจจะเคยมีวิบากกรรมกับหมาผมนะ ก็ไม่เป็นไรก็จบกันไป นะครับ นั่นแหละฮะ อันนี้ก็อาจจะนอกเรื่องแต่ว่าก็ ยังเป็นเรื่องของสติการระลึกรู้อยู่นะเพราะว่าลูกชายผมก็ยัง เป็นเด็กนะฮะก็ไม่เด็กนะยี่สิบกว่าก็ แต่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้นะมีคนเอา ปืนเข้ามายิง ทำร้าย หมาถึงในบ้านตัวเองมันก็ เขาก็เกิดอาการที่หวาดกลัวนะฮะ นั่นแหละฮะ การที่จะ เข้าถึง เส้นทางของการหลุดพ้นจริงๆนะท่านจะต้องมีสติระลึกรู้ รับมือเท่าทันนะเพราะฉะนั้น เราจะต้องนะเข้าใจอย่างที่ผมพูดเรื่องขันธ์ห้าบ่อยมากนะฮะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราจะเห็นกระบวนการทำงานของมันเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย มันถึงต้อง ธรรมะในสิ่งที่ผมกำลังปฏิบัติมันต้อง ชี้ให้เห็นกันตัวต่อตัวเท่านั้นมันถึงจะ เห็นได้นะฮะ พูดกันไปมันก็ติดเป็นสัญญาไม่เข้าใจง่ายๆหรอกครับธรรมะ นะครับ ครับวันนี้ก็คง เอาสั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ทำคลิปไปเรื่อยๆนะในระหว่างที่อยู่ที่ เชียงรายนะที่อำเภอเชียงแสนนะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ บึงบัวนะฮะด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุจอมกิตินะฮะ ด้านข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นเทศบาลนะเทศบาล เชียงแสนนะฮะ ออกไปทางนู้นก็จะเป็นสนามยิงปืนนะฮะก็ นะฮะก็คงจะอยู่อีกหลายวันนะที่ เชียงแสนนะถ้าไม่มีภารกิจอะไรอยู่ทาง ขอนแก่นก็ปล่อยให้ลูกชายแล้วก็ ใครที่ อยากจะสนทนากับแม่ชีสมพิษก็ โทรไปหาแม่ได้นะช่วงนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์สดนะแม่ก็น่าจะมีเวลาที่จะ ตอบปัญหาธรรมะให้กับทุกท่านนะแม่ชีสมพิษนะเป็น บุคคลที่ไม่ธรรมดานะฮะ สามารถที่จะช่วย ท่านได้นะฮะ นะฮะ นะครับก็ โทรหาแม่นะฮะก็เดี๋ยวผมก็เสร็จธุระผมก็จะรีบกลับไปนะฮะ โทรหาแม่โทรหาหลวงพ่อปฏิพัฒน์นะฮะ แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะก็ ผมก็คงจะไม่ ไปทำคลิปกับ พระหรือ ฆราวาสองค์ไหนนอกจากว่า เป็นคลิปของตัวเองแล้วก็เป็นคลิปของแม่ชีสมพิษกับหลวงพ่อปฏิพัฒน์นะฮะเพราะว่า ท่านจะได้ไม่สับสนในการปฏิบัตินะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะ ขอให้ทุกท่าน ที่ตั้งปณิธานอันนี้จะบรรลุธรรมในชาตินี้ก็ ไม่เกินเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีแล้วครับถ้าท่านเข้าใจหลักมันมีทริคอยู่นิดเดียวเองนะฮะ ก็ โทรมาสนทนาธรรมกันได้นะฮะหรือ มีข้อสงสัยในข้อธรรมข้อไหนอ่ามันติดตรงไหนนะฮะ ผมก็ จะขอใช้นะฮะ ประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละนะฮะ บอกแล้วก็ถ่ายทอดนะฮะ นะฮะ ก็จะมีเบอร์ไลน์ที่อยู่บน ช่องนะฮะช่อง YouTube ก็จะมีเบอร์ไลน์มีเป็น add ไลน์มานะฮะ แล้วก็เบอร์โทรก็จะมีอยู่ทางด้านบนนะครับก็ สามารถที่จะ ทักมาคุยสนทนาธรรมกันได้นะฮะ ธรรมะแท้ไม่มีซื้อขายนะฮะ อยากได้ ต้องปฏิบัติเอาเองนะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอให้มีความ ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมนะฮะ สวัสดีครับ